หารพญรุ่นมื้อนี้
แนวสวยๆแนวสวยๆ
โอ้ที่เด็ดตัวนี้รุ่นกำลังเอาขึ้น
ไม่ตัว
โอ้ย บ่ทันซิมดอกว่ามีแก้ววันนั้น
ซิมได้อยู่ เปื่อยพอดีพอดี
ยำปุดๆพอดีแม่นบ่
นั่น
น้ำบกเปื่อยดีตัวเนาะต้นตอนนี้
โอ้ย ไม่ตัวก็จะขมเดี๋ยวว่าเจ๊
เป็นตา ขมก็แต่ <laughs> โอ้ยก็สมชื่อว่า
ลำ อืม
ต้มขมแหละเนาะ สุดยอดเลยแม่นบ่
หอมห่วยๆตรงนี้ตัว
สวัสดีตอนบ่ายๆเด้อจ้ะ พาพี่พาน้องเบิ่งเขางาม กำลังเขียวอวดตัวขึ้นน้ำก็มีขัง ได้อยู่ได้กิน สมบูรณ์อยู่ดอกจ้าปีนี้ ฝนมาบ่ขาดสายจักเที่ย มื้อนี้แม่ตู้กับวัยรุ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่จ้ะ อยู่เหงาไม้สองเหงานี่ ฮอกคักหลายย้านงูเงี้ยวเขี้ยวขอมาสนอยู่ หาแต่ย่างกลางค่ำกลางคืนบ่ใส่หม้อแบต ก็คิดย้านขึ้นนักขี้เดียมขาจ้ะ ก็เลยพากันมาม้างออก ทำความสะอาด แปลนออกแน่แล้ว อันกระถางดอกไม้ ก็เอาออกมายังบ่ทันจัดจ้ะแต่สิเอาไปไว้ มุมใดบ่มันจั่งสิบ่รก หว่าน หางจระเข้จ้ะ ปลูกไว้ยาม น้ำร้อนลวกไฟไหม้ไฟหยังเราเอาไปใส่จั่งซี้มันก็สิเย็นจ้ะ กินก็ได้เพิ่นว่า กินเป็นยาเย็น แก้โรคกระเพาะว่าจั่งซี้ล่ะผู้ลางคนเพิ่นก็กิน แต่แม่ตู้บ่เคยกินดอกมีแต่เอาทายามมันน้ำร้อนลวก นี่ก็ อันนี้พันธุ์ใหญ่เด้อจ้ะนี่ จระเข้พันธุ์ใหญ่ ก้านใหญ่ ก้านใหญ่มันใหญ่กว่ากัน นั่นพันธุ์น้อย ข้างเทิงนี่ก็ต้นสะแบง มันคุ้มสายไฟ นี่ก็ต้นทอน วัยรุ่นเล่าขึ้น ฮ้อนลงให้แม่ตู้แล้วจ้ะแปลนมินลินแล้ว ยามสายฟืนสายไฟยามไฟหัวไฟหยังเฮาย่างมามันอันตราย เราก็เลยเอาออกแปลนมินลินแล้ว สองต้น ต้นหนึ่งก็แปลนแล้ว งามันก็แจออกมาให้งัวกินจ้ะนะ งัวบ่กินสำดอกมันสนุก ใบทอน ปกติแล้วมันกินดีคัก นี่ใบสะแบงก็ว่าสิฮ้อนเอาฟืนจ้ะนี่ ตัดลงยังบ่ทันได้ฮ้อนฟืนอยู่ฮ้อนก็สิพอได้ดังฟืนดังไฟอยู่นั่นล่ะนี่ งาส่ำนี่ล่ะดังดี ว่าแต่มันแห้งๆคันมัน มังๆมันหั้งบ่ลุก ฟืนแห้งมันจั่งลุกดีจ้ะ เดี๋ยวแม่ตู้ก็สิมาฮ้อนจักหน่อย อีกจักคราว กองไว้นี่ล่ะ ทางพุ่นพ่อใหญ่รุ่นเขาเมียเอาอีเขียวน้อย สิเอาอีเขียวน้อยมาเฮ็ดจั่งใดบุเนี่ย มาแก่เอาอีหยังบุจั่ง เอาอีเขียวน้อยแล่นมา กาแฟอย่าไปเด้อ อย่าไป อย่าไปเด้อพอจอดรถก่อน จอดก่อนจอดก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่มไปเด้อ ลางเทื่อก็แล่นนิด อยู่ใต้ท้องรถพุ่นเด้อันอีกาแฟก็ วัยรุ่นเราเหลียวเห็นอยู่ดอกเราแนมดีคักปานหยังคันลูกเลาไปหับ <laughs> ไปหับพ่อเด้แจ้งงาง <laughs> หับพ่อมา ได้หยังมาล่ะ
โอ้ยได้น้ำแข็ง
โอ้
สวัสดีครับพี่รุ่นครับ
อีเขียวน้อยไปแช่น้ำแข็งหมดตัวนี้ <laughs> พุ่นเต้นไวขึ้น
โอ้ยซื้อแข็งมาแต่กิน
ฮ้อนฟืนเด้อ เป็นฟืนได้อยู่จ้ะ คันปล่อยให้มันแห้งมันก็ ฟันยาก เอาเปียกๆจั่งซี้ล่ะ ฟันง่าย ปล่อยให้มันนั่น ง่าใหญ่ ง่าใหญ่มันก็บ่ทนมันหลิแหมจ้ะมันย้านมันหักลง ทับสายฟืนสายไฟ ฟันไว้ถ้าเฮ็ดฟืน มันแห้งจั่งซี้เราก็ถ้าเฮ็ด ฟืนก็ดังเป็นฟืนก็ได้ มาส่ำนี้ก็เอาไปเฮ็ดข้าง บักถั่วบักแตงก็ได้จ้ะ มางามๆสิเอาถิ้มไว้ ยามใบมันโลนก็ถ้า ไปสักข้างบักถั่ว ขึ้นนำโดมไป ฮ้อนไปฮ้อนมาก็ได้ หลายเติบแล้ว คันแม่นบ่ไม้ดิบนี่ฮ้อนยากคักเดะ ผู้พี่น้องเพิ่นเคยฮ้อนฟืนก็สิ รู้จักอยู่น่ะ เสียงพ่อใหญ่รุ่นไล่ไก่ ทางพู้น มันสิได้เซาไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบ่ <laughs> หิวข้าวหิวน้ำ
มีตู้บ่ไปหุ้งบ่
เอา หวานอยู่นั่นล่ะเดี๋ยว แม่ตู่เซาไปกินข้าวก่อนเด้อจ้ะพ่อใหญ่เถียงพ่อใหญ่รุ่นเอิ้นแล้วเอิ้นแม่ตู่มาฝานบักฮุ่ง เราไปปิดมาแต่ต้นใดบุนี่
ของแม่ของไผ
โอ้ข่อยว่าอยู่ข่อยละคุ้นๆหน่วยบักฮุ่ง
เอา
ไปเอาของแม่น้องไผ่ต้นน้อยๆเตี้ยๆนั่นล่ะคือ
แม่น มันบ่มีไหมหาซื้อบ่ได้ไหม
เอานี่ล่ะ พุ่นเรากำลังคุมหม้อแนวกิน ไฟ วาบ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 อยู่พุ่น สภาพไปเบิ่งไกลๆเด้อจ้ะ เอาฝาหม้อปิดไปเรียบร้อยยันไก่ขวม อาหารพญารุ่นมื้อนี้
แนวสวยๆแนวสวยๆ
โอ้ที่เด็ดตัวนี้
แม่น
ที่เด็ดที่เด็ดเลยอาหาร
ต้ม
สวยพญารุ่นมัน
บ้าอันนี้คืองามแต่นี่ไหมมึงเนี่ย ตัวโปะเตะแปะอยู่
ตัวพวงลวงเปื่อยไปละเถอะ
ตัวว่านติดเปื่อยหรือไม่ตัว มันนุ่มหรือแม่นี่ไหมตัวนี้ไหม
เอาออกมาซอยเนาะ
แม่น
เอามาซอย รุ่นโปงมาวันนี้เท้า <laughs> เอาโปงมา
เลี้ยวใส่เลี้ยวขวาอยู่ปันขี้เลียนตี
โอ้ จนว่าบกน้ำพุ่นเด้
แมน
ต้มไว้จนว่าบกน้ำ
สิเด็ด
รุ่นกำลังเอาขึ้น
นี่ละไม่ตัว
โอ้ ย ต้มชิ้นใหญ่ๆซะแล้วเปื่อยอย่างดีเลย น้ำหม้อเต็มหม้อจนว่าบกเนาะ
แมนสิเดี๋ยวน้ำไม่อยู่สิน้ำบ่เพียน้ำเพียใส่อยู่ได้ป่ะนี่
งามข้างแสนเนาะพ่อใหญ่รุ่น โอ้ย ปาดโตปาดโตปาดเย็ดตอนนี้ยังสี่เลยติ
บ่กันยังสิกินบ่ได้แล้วไม่ตัว มันห่อนอยู่ พอดีคำนี่ละ
งามข้างเนาะเปื่อยดีข้างเนาะ
คักอยู่พอดีพอดี
จนว่าน้ำบกเห็นไหม พอยังรุ่นซอยกันเด้อจ้ะเอาสีต้มขมน้ำแม่นบ่เถา
แม่นแม่นเฮ็ดต้มขมน้ำ
ยังรุ่นสีต้มขม
พอดีให้อันน้องเขามาตัดไม้ให้
ตาเฉียง
เฮ็ดเขียงให้
ก็เลยได้ยินเสียงแอดแอดจักหน่อยเนาะ
ต้องขออภัยหลายๆ
หุงแม่ตู้ฝานเรียบร้อยแล้วบักฮุ้งแม่น้องไผ่
ปากแห้งเดี๋ยวที่เราสิได้ยินดิ
พอยังรุ่นไปอันซื้อบักฮุ้งบ่ได้
ไปหาซื้อร้านไหนก็บ่ได้ก็ห่วย
ก็เลยโง่มาเบิ่งต้นของแม่น้องไผ่พ่อตำในตัวนี้เราเลยเอามาจัน
ยืนเห็น ตำเจียว
นี่เพิ่นเอิ้นนี่หยังมันพอยังรุ่นคือแขนนันตันดีแท้
โอ้อันนี้มันปอด
อ๋อ
นี่ล่ะ
ต้มแล้วก็เป็นตะกินตัวละเนาะ
ที่เด็ด หวยว่า
หอมตะไคร้หวนหวนอยู่ ซิมเบิ่งในเปียง
ฮะ
บ่ทันซิมดอกว่ามีแก้ววันน่ะ
ซิมได้อยู่
ซิมเบิ่งกันน่ะ
ว่าแต่ซิมนี่มีตัว แนวมันแซ่บมันกินยำได้ก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย อือหือเปื่อยพอดีพอดี
ยำปุดปุดพอดีแม่นบ่
แม่น
ไว้ก็จนว่า น้ำบกก็เปื่อยดีตัวเนาะต้นตอนนี้ใหญ่ก็ได้
โอ้ย บ่ว่าแล้วแม่ตัว นี่แล้วมันยังถึก ปากผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ใส่ลงไป ชิ้นนี้เปื่อยเลยเนาะ
งามเนาะลงตรงลงแสงดีดี
เฮ็ดตอนสีใหญ่ๆจักหน่อยอันไหนมันเปื่อยคักๆเฮ็ดให้ยำได้ง่าย
มาเป็นตาหักแต่นี่ไหม
ต้มมันขมเจ้าสิใส่เพี้ยหรือใส่หยังก่อน
แม่น เพียเน้นๆเลยล่ะ
อ๋อเพี้ยเน้นๆตีเอาน้ำไหม
น้ำมูนี่บ่เอาเด้นี่ ต้มไหมแม่น มาแต่ยามดีเด้ไม่ตัวเดี๋ยวค้ำมือนะ
เอาซิมเบิ่ง ยำปุดๆดีๆมันบ่
แม่น
เปื่อยดีคัก ฟืนเหมือนหอบหนึ่งพุ่นเนาะ บ่แม่นหอบน้อยเด้หอบใหญ่ คันหอบน้อยนี่บ่เปื่อย ถ่านบ่มีก็เลยได้ใช้ฟืนดังหมดมื้อหมดเว็นล่ะจ้ะ
นี่ละมันธรรมชาติ
แม่น
โอ้
ถ่านหมดอยู่ เพียลงเน้นๆเลยบัดนี้ น้ำที่ต้มเราบ่เอาเด้อจ้ะ เราเอาน้ำเพีย
น้ำขมเลยมัน
น้ำขม เอาลงไปเลยเถาะ
เห็ดต้มขมน้ำ จูเจียวน้ำ
เปื่อยดีคักเนาะ
อย่างละเล็กอย่างละน้อยไปถามให้ตู้กินกับอัน ตำหุ่งน้ำ
เอาโลดเถาะ ตามสบายเจ้าเลย
ของแท้พกบีพร้อม
เอาอีกเพียงเถาเอาอีกเพียง
ได้ถ้วย บ่วะช่วงนี้ก็ได้ถ้วยใหญ่แล้วมีตู้
เห็นปะ
แม่นพอดีนั่นแหละโอเค
มาฝดบัวๆมา
เพื่อจะขมเดี๋ยวว่าเตี้ย
เป็นตะ ขมกะแต่
โอ้ยก็นักๆกันว่า
กะสมชื่อว่า
น้ำดับปื้อ
ต้มขมล่ะเนาะ
แม่นโอ้หอมห่วยๆ
ต้มแซ่บต้มขม ตักเอาไป นี่รุ่นเอาเต็มถ้วยพุ่นละ ปรุงเลยไปรุ่น มันจะขม ต้มแซ่บต้มขม
แม่น
เพียงปรุงเน้นๆพอยังรุ่น
น้ำปลาลงไป หอมผักชีโรย นะ
สุดยอดเลยแม่นบ่
หอมห่วยๆเลยไม่ตุ ตำหุ่งขึ้นมันได้กินตัวห้อง
แม่นเดี๋ยวตำบักหุ่งจะเข้าเนาะ ยิ้มเหมือนกันนะพอยังรุ่น มาเป็นแต่แซ่บคักแต่ เอาบ่ซิมตอนแต่ซิมน้ำ
ซิมน้ำมันนี่จังหูรสชาติ อ่อนจางอยู่ น้ำปลาหน่อยนึง
จางใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาเราบ่ต้องซิมแม่นบ่
แม่นปะ โอ้ขมแต่กัน เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเฮา สอนกระบวงของอีใส่เลยตุ๊โอ้ย
ขมเจ้า
ขมบ่พอเฮ็ดเจียวขมพร้อม
ตำบักหุ่ง พูนจานพือ
ปะตัว ใส่ขมนี่ว่ามันคักอยู่แล้ว เจียวก็เด็ดพอเจียว ยำกรุบๆดีดีมันตัวนั้นมีตัว
เขาสดกัน เดี๋ยวเบิ่งน้ำก่อน
ผมเดี๋ยวว่าจะว่า
มันตายเบ้าเลียงไว้ตัวนี้
<laughs> บอกเป็นเซยแล้วมีตัว
ขมสุดยอดเนาะ
บ่ต้มจังไดมันต้องขมๆสิมันจังแซ่บ
ผัก
จูแก้วขมเนาะ
จูแก้วเนาะ
เป็นไงเฒ่าตำบักหุ่งเจ้า
แซ่บบ่
นี่บ่ขมคือต้มวัน หอมปลาแดก
บ่ได้ตอนใส่น้ำ
เพราะว่าปีแล้วมาแห้ง
ทำแจ่วขม
ฝนตกลิ้นอยู่เมิดมือเอารถมื้อนี้ตึง บ้านพี่น้องฝนตกบ่น้อช่วง บ้านยายรุ่นนี่ ตกอยู่ดอกแต่ว่าบ่เป็นพื้นดอก ดินแซงแซะแซงแซะอยู่พอบนี่ล่ะ ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่เลย
แซ่บไปอีกแบบเนาะนี่เนาะ
แม่น
มะเขือเทศนะ มันเป็นผิวงาม
ห่วย มันอยู่งามเลยว่างเลยโถ
เอา
โอ้ย
เรื่องวางจันเนาะ
เขาฮอดไปนี่มันกินฮอดเป็นกระตาก็บ่ผิวงามดอกงามบ่
เป็นวางจันเนาะ
จากดำอยู่บ่แหละตื้มติดนี่ จะได้ก็ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมื้อนี้ฝนตกลิ้น ต้มเจียงในโอ้สุดยอดอยู่พี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับบายนี่มื้อนี้ไว้รุ่นกันไม่ตู้ครับสวัสดีครับ
จ้า